สวยๆมดเขากิน ตรงนี้สองต้นหายไปแล้ว นี่จะลามมาต้นนี้อีก ยายเลยเอาช็อก ช็อกที่ขีดมดน่ะ มาขูดขูดขูดใส่ดู ว่ามันจะหายไหม เนี่ย นี่มาตรงนี้ เพิ่งเห็นอีก เนี่ยสองต้นเนี่ย สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า ขณะนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะคะเพื่อนๆห้าโมงเย็น <laughs> พี่หมื่นจะเสร็จแล้ว พี่หมื่นจะเสร็จแล้วทีนี้เหลือแต่ยายแหละ ดูดิ นี่ ยายถ่ายให้นะ ดูนี่ ตรงที่มันบางๆนะเพื่อนๆ ตัดเมื่อเช้าเอง นี่ จะแห้งแล้ว แฟนยายทำสายยางขาด ยกสายยางออกไปไม่หมด ตัดขาดเลย เห็นไหม ยายก็เดี๋ยวจะถอนเนี่ย ตรงสตรอเบอรี่ให้มันเสร็จอุ้ยสตรอเบอรี่สุกแล้วนุ่น อุ้ยนุ่นเห็นไหม มันเริ่มสุกแล้วนุ่น แม่ยายจะถอนให้ตรงนี้ให้เสร็จก่อน เนาะ ยายทำสตรอเบอรี่เสียหายหมดเยอะเลยนะเพื่อนๆเมื่อวานอะ แบบว่าเห็นไหมมันเดินเจอยวงเขาเนี่ยโอ้ยสตรอเบอรี่ยายจะเป็นยังไงเนาะนี่ เห็นไหม เดี๋ยวจะรดน้ำเดี๋ยวถอนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะรดน้ำเพื่อนๆ บางทีโดนยวงเขา อากาศร้อนๆเขาก็เหี่ยวนะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะ ไม่สมบูรณ์ แต่ทำยังไงได้เนาะมันรกมันต้องทำเนาะ ยายขอทำก่อนเด้อ อากาศร้อนๆถ้าอากาศหนาวๆไม่เท่าไหร่ร้อนๆมันก็เหมือนกับว่าเราไปโดนเขา เขาก็จะเหี่ยวจะไม่สมบูรณ์ นี่นะคะเพื่อนๆเป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ นี่ในระหว่างที่ยายเยาะถอนหญ้าหญ้าออกจากสตรอเบอรี่ก็รดน้ำไว้เนาะ นี่พอดีถอนหญ้าออกเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะขยับน้ำไปตรงสตรอเบอรี่นะคะ มาซูมให้ดูหน่อย ดูตรงหน่อไม้ฝรั่งหญ้าขึ้นเขียวอีกแล้ว รดน้ำอย่างนี้ โอ้โห ขยันที่จะขึ้นมากๆเลยหญ้านะ นี่นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวยายก็จะเอาน้ำมาตั้งตรงเนี้ย เอาน้ำมาตั้งไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะไปถอนหญ้าออกจากต้นหอมด้านนู้น เนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วสวน เดี๋ยวจะได้ไป ทำหน้าบ้านละ เนี่ยนะคะ รดน้ำทิ้งไว้ตรงนี้ เราก็มาทำตรงนี้ต่อ เนาะ ดูดิเพื่อนๆ ดูตรงนี้ ดูหญ้าตรงนี้ไว้ด้วยนี่ <laughs> ดูหญ้าตรงนี้ <laughs> อ่านะ มา มาทำกัน ตอนทำไม่ทำให้ดูหรอกเนาะ ทำให้ดูบ่อยๆแล้วเนาะเพื่อนๆ ขุดๆถมๆ ทางๆ <laughs> นี่นี่นี่ มาดูถั่วลันเตา บานแล้วนี่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนี่ นะ เริ่มพรวดพลาดพรืบแล้วแหละ อากาศร้อนๆ นี่นะคะ ถ้าหญ้าอ่อนๆดีๆอย่างนี้เราก็เอาไปให้ไก่ ให้นกให้ไก่ เนาะ ถ้ามันเยอะเราก็ไปทิ้ง ทำเป็นปุ๋ยหมัก เนี่ย อันนี้ผักลืมผัวทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวก็จะมารดน้ำตรงนี้ ทำไม่ทันแล้วเดี๋ยวรดน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาถอนดูก่อนถ้ามันไม่แฉะเนาะ นี่ แม่ยายขอผูกถั่วลันเตาก่อน ผูกให้มัน รวบรวบกันไปอยู่ในตะข่ายเนาะ ไม่ให้มัน หักออกมาทางนี้ เนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ก็ ยายว่าจะรดน้ำตรงนี้ไม่เอาดีกว่าค่อยเอามารดตอนเช้า หรือว่าตอนเย็นดูก่อนยายอยากทำตรงนี้หน่อยนึงเนี่ย ถ้ารดน้ำมันเปียกทำไม่ได้ ถ้ารดน้ำก็ต้องเข้าบ้านตอนนี้มันยังไม่มืดเดี๋ยวขอทำตรงนี้ก่อน ดูก่อนนะ ไม่แน่ก็อาจจะรดพรุ่งนี้หรือไม่ก็ เย็นนี้เดี๋ยวดูก่อน ขอทำแถวแถวนี้ก่อนนี่ เนาะ ปะเสร็จแล้วเพื่อนๆสามทุ่ม ว่าจะรดน้ำจริงๆก็รดได้อยู่ถ้าเปิดทิ้งไว้แต่ว่า รอพรุ่งนี้ดีกว่าทำไมรู้ไหม ยายอยากจะร้องไห้เพื่อนๆมดใครมีวิธีรู้จักกำจัดมดบอกยายหน่อยสินะดูดีผักยายสวยๆมดเขากิน เนี่ยตรงนี้สองต้นหายไปแล้วนี่จะลามมาต้นนี้อีกยายเลยเอาช็อก ช็อกที่ขีดมดน่ะมาขูดขูดขูดใส่ดู ว่ามันจะหายไหม เนี่ยนี่มาตรงนี้ เพิ่งเห็นอีกเนี่ยสองต้นเนี่ย ดูดิ ต้นอื่นๆเขาสวยเห็นไหม พอมาตัวนี้นี่ นะ ดูดิเพื่อนๆโอ้ยอยากจะร้องไห้เลยอะ เนาะ ลูกมาโตๆสวยๆแล้วเขามากัดกินตรง ตรงเนี้ยตรงขอบต้น ดูดิ แดดร้อนๆเขาไม่มีเขาไม่มีเปลือกเขาก็จะเหี่ยวเฉาตาย เนาะ น่าเบื่อ ทุกทุกปีก็ไม่เคยเป็นนะเป็นอยู่แต่ว่าไม่เยอะขนาดนี้ ต้นสองต้นอะไรอย่างเงี้ยดูดิเพื่อนๆกำลังสวยงามอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอมด อยากจะร้องไห้ให้ขี้มูกโป่งเลย สามทุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆไป เข้าบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารดตอนเช้ามาเปิดทิ้งไว้ เนาะ เห็นไหมล่ะมันมีความสุขเหลือเกินอยู่ในสวนนี่ สามทุ่มก็ยังทำงานได้สบายสบายนี่อันนี้ยาย เอามาไอ้นั่นไว้ <laughs> โหระพาดู กะเพรา จะทันได้กินหรือเปล่าเหอะในบ้านก็มีนะ <laughs> มันยังน้อยเกินมันปลูกไม่ทันได้กิน ฮะไป แค่นี้แหละเพื่อนๆสามทุ่มตะวันยังไม่ตกดินนะคะตะวันอยู่ด้านนู้น อยู่ด้านนู้น เนาะ นกไปนอนหมดแล้วนก เสียงมีเสียงอยู่แต่ไม่เยอะ คิดถึงคิดถึง คิดถึงคิดถึง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ <laughs> ไปกินข้าวอาบน้ำกินข้าว <sighs> ดูดิ ช่างมีความสุขเหลือเกินเนาะเพื่อนๆ แต่พอมาเจอหมดกินก็เศร้า <laughs> บ๊ายบาย